สวัสดีค่ะ มิ้นนะคะ วันนี้จะมาทำสาคูนะคะ สาคูต้มจากต้นสาคูนะคะ อันดับแรกใส่ใบเตยลงไปก่อนนะคะ ต้มให้ น้ำใบเตยออก ต้มไว้ห้านาทีนะคะ แล้วก็เปิดฝาหม้อ จะดูว่าน้ำใบเตยเริ่มออกแล้วนะคะ ลดไฟลงค่ะ ลดไฟลงนะคะ แล้วก็ตักใบเตย ทิ้งนะคะ ตักใบเตยออกเลยค่ะ น้ำใบเตยเริ่มเขียวแล้วนะคะ ต้มประมาณห้านาทีก็พอค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เอาลำไยอบแห้งสีทองนะคะ ใส่ลงไป ปิดฝาไว้ห้านาทีค่ะ จากนั้นนะคะ เปิดฝาครบห้านาทีนะคะ เบาไฟลง อันนี้ช่วง signature เลยนะคะ ค่อยๆ โรยเม็ดสาคูลงไปทีละน้อยนะคะ แล้วค่อยๆคน ค่อยๆคนลงไปค่ะ เบาไฟนะคะ จะเห็นว่าเม็ดสาคูเนี่ยจะไม่เกาะเป็นลูก ค่อยๆคนนะคะ เบาไฟอย่าใช้ไฟแรง ความร้อนให้มันคงที่นะคะ วันนี้มิ้นทำครึ่งโลนะ ค่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆ ดูนะคะ ต้องใช้ไม้พายนะคะ ใกล้หมดแล้ว คนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมินให้ดู <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะคะ เขาจะสุกประมาณนี้ค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ สีสวย ทำอาหารพวกนี้อย่าไปรีบ ให้มันเหมือนเป็นเหมือนเม็ดใสๆของตากบอะค่ะ ยังไม่ใสยังไม่สุกนะคะ รอก่อน คนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ หนึ่งถ้วย เอาแบบหวานพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องหวานมาก ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ กวน กวนหัวกะทิ กวนไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมใส่เกลือ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม คนไปพอสุกนะคะ แล้วก็ปิดฝา ทำทุกอย่างนี้ต้องปิดฝานะคะ มันจะได้หอม คนไปเรื่อยๆค่ะ จบการทำขนมสาคูจากต้นสาคูนะคะ สวัสดีค่ะ